เอาละครับบรรเลงแล้ว จะเอาต้นใหญ่นี่แหละออก สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ ต้น กฐินณรงค์ ว่าคริส อู้ แม่ว่ะ <laughs> ต้นใหญ่ครับมันหนักข้างบนลงง่าย โอ้โห มีรังมดแดงไหม มดแดงเต็มเลย มดแดงเต็มเลย เห็นว่านะครับ เจ้าของเขาอีกเจ้าหนึ่งครับจะให้ไปเอาต้นมะขามลงให้ แกบอกว่าต้นนั้นน่าจะ อายุเกือบ100 ปีครับ แต่จะกล้าเอาลงหรือเปล่าแค่นั้นเอง จะกล้าหรือเปล่าจะสู้หรือเปล่าครับงานตรงนี้ก็ เจ้าของตีไว้5 ชั่วโมงครับได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น แล้วก็ เสร็จตรงนี้ ต้นมะขาม แกบอกว่าแกเกิดมาแกก็เห็นแล้ว ตาสองตานี่ น่าจะปาไป50 กว่าแล้วครับ แกบอกว่าแกเกิดมาแกก็เห็นแล้ว เจ้าของอยากเอาออก โชเฟอร์เราจะสู้หรือเปล่า นี่ก็จะเป็นต้นกระถินณรงค์ ก็จะทำไปเรื่อยๆครับแบบนี้ครับ ตักคูสะโยนลงนะครับ ตักโยนลงตักโยนลง เอา รับโทรศัพท์หรือเปล่า ลุยต่อครับ เป็นไม้สะเดานะครับไม่ ต้นมะพร้าวตาบอกให้เอาไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตักโยนอย่างเดียวครับตักโยนตักโยน ก็จะมีต่ออยู่คาครับตามคูสระนี่แหละก็ ตักโยนลงเลยครับไม่ต้องโกยออก มีแต่ ตอเล็กครับอยู่ด้านบนตอใหญ่น่าจะหมดแล้ว ตักโยนอย่างเดียว งานดินยังไม่มีครับก็หาทำงานชั่วโมงไปก่อน งานดินหาบ่อดินยากแล้วครับ ทำนากันหมดแล้ว สระเก่านะครับนี่ขุดดินขึ้นมาทำคูแต่เวลากลบ มันทำไมไม่เต็ม ไม่ได้เอาดินออกนะครับ คลิป อุ้ย หนักครับ อู้ดูมันทำ อย่ามาก่อน
ส่งเสบียง <laughs> ส่งเสบียง
ฮะ มีการส่งน้ำครับ
โอ้เปียกฝน
เอา ฝนยังไม่หยุดนะ
ที่นู่นมันตกอยู่เด้ ตอนก่อน มาทางเนี่ย
โอ้อยู่นี่ตกนิดเดียวเองนู่นมันอ้อมไปนู่น ไว้นี่มาเปียกเลยครับขี่มอไซค์มา <laughs> หาก่อน
ไปแล้วไปไม่ได้ล้างฝนตกแล้ว
อยู่นี่ตกรอบข้าง ตาบอกหน้าหมู่บ้านตกอยู่นี่ไม่ตกว่ะ ลิงครั้งให้ตาหมูเถอะ ลิงครั้งให้หมูเถอะ
ครั้งละมุนหกเหมือนปัจจะที่ก็
อะไรวะ
เฮ้ยตลอด
ฝนตกไม่ทั่วฟ้าครับ ตกแต่หน้าหมู่บ้าน
ไอ้ทำมาให้เชื่อมาเฮ้ยดิ
<laughs> อยู่นี่ตกนิดเดียว แต่งิดลังมืดตึ๊บเลยแต่ไม่ตก ตกแค่ ช่วงมาลงแรกๆนิดหน่อยโอ้ ตาออกด้วยตา อันนี้มันหัวรุนแรง โอ้ ดำปืนรู้ทม ไม่ทำรอยช้ำด้วยตา
ដល់ហើយ
ฮะ
ដល់100ឆ្នាំចុះមកឲ្យ78 78ហើយ
ตา78 ปี
ไอ้เกิดว่าเคยเฮ้ย
ต้นมะขาม
ก็มันทุ่มกันหน่อยแต่เกิด
ต้นมะขามตาบอกเป็น100 ปี อร่อยไหม จะมีเฮียนอยู่ใจนี่จ้อง
ก็ชูเราอยู่ใจเฮ้ย คือความการเนี่ยน้องกายโดนโยมีกายหน้าบ้าน
บ่เมนไม่โขมีอะไรเฮียนอยู่ใจเด้ เสร็จงานนี้มีงานต้นมะขาม100 ปีครับมาเดิมไหมจ๊ะ หัว ไอ้ก้อน ต้นมะขาม100 ปีกล้าออกไหม เนี่ยเสร็จเนี่ย จำซูมาอุยหนูเอ้ยหนู <laughs> ตาบอกให้เอาต้นนี้ไว้
เดี๋ยวนี้กว่าที่นู่นเขาเอาที่นี่ ตั้งเฮ้ยกับบอลเลย
<laughs> ตาบอกให้เอาต้นนี้ไว้ ไม่สนครับ <laughs> ไม่สนโลก
ไล่ที่เลย
<laughs>
ไล่มาคลายไล่ตัวนี้เลยเรื่อง เธอที่ส้มจีตรงนั้น โอ้ยแต่โน่ยโอ้ย
โอ้ โยตาสราบสรอยก็ดิ่งตาเนาะ
ตาปรับตาปรับเย็นไม่ไอ้เธอที่ข้าว
หน่วย
ก็บอกแกด้วย
เดี๋ยวถ้าจะไปเอาออกนะครับ ก็ต้องให้เจ้าของที่ซื้อเหล้าซื้ออะไรมาบอกเจ้าที่เจ้าทางก็น่าจะเอาออกได้อยู่นะ ต้องรอดูครับ หลักๆก็คือคนขับเรามันจะสู้หรือเปล่า โอเคครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันครับ ว่าพวกเราจะไปต่อหรือเปล่านะครับ ก็รอติดตามกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ